ในช่วงปี 1970 ตอนปลายการ์ตูนแนวหุ่นยนต์แบบต่างๆ ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก จนทำให้หลายๆ บริษัทกระโดดลงมาร่วมสังฆกรรมในตลาดนี้หลายบริษัท รวมถึงบริษัทที่ทำธุรกิจครอบจักรวาลตั้งแต่หนังสือพิมพ์ไปจนถึงทีมเบสบอลอย่างบริษัทโยมิอุระ ที่ไม่รอช้ากระโดดเข้ามาร่วมแบ่งส่วนผู้ชม ด้วยการสร้างการ์ตูนที่มีชื่อว่าโทชิโกเดียนครับ โทชิโกเดียนเป็นเรื่องราวของหุ่นยนต์ที่มีวิธีการรวมร่างที่ดูยังไงยังไงก็คล้ายกันกับการแบ่งตัวของตุ๊กตาแม่ลูกดกของรัสเซียครับ ที่พอแยกร่างแล้วตัวก็ค่อยๆเล็กลงจนเหลือไซส์เท่ามนุษย์ธรรมดา จนทำให้เกิดคำศัพท์ใหม่ที่ว่าบุงชินกัดไตที่แปลแบบเข้าใจง่ายๆว่ารวมร่างจากร่างแยกนั่นเองครับ
変わる姿こそ勇まし燃えるゴディアン。
ถึงจะเปลี่ยนแปลงการแปลงร่างของหุ่นยนต์ยังไงก็ตามนะครับ เนื้อเรื่องของโกเดียนก็ยังไม่หนีไปจากการ์ตูนหุ่นยนต์สักเท่าไหร่ครับ เพราะก็ยังคงเป็นเรื่องราวที่พื้นดินของโลกเราถูกทำลายจนกลายเป็นทะเลทราย จนเหลือเมืองอยู่เมืองเดียวที่มนุษย์สามารถที่จะอยู่อาศัยได้ แล้วก็ต้องมีผู้รุกราน ซึ่งในเรื่องนี้มีชื่อว่ามาโดคูเตอร์ ที่จะมาแย่งชิงและยึดครอง มีผู้ร้ายไปแล้วทีนี้เรื่องนี้ก็ต้องมีพระเอกที่จะมาปกป้องความสงบสุขของโลก ฟ้าและผู้สร้างการ์ตูนก็เลยส่งเด็กหนุ่มที่ชื่อไดโกะผู้ได้รับมรดกจากพ่อเขาแทนที่จะเป็นทรัพย์สินเงินทอง แต่กลับกลายเป็นหุ่นยนต์ที่มีการแบ่งตัวเหมือนตุ๊กตาแม่ลูกดกที่ชื่อว่าโกเดียน เพื่อมาปกป้องโลกเมืองและทรัพยากรที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดครับ ส่วนประกอบของโกเดียนนั้นจะเป็นหุ่นยนต์ 3 ตัวไม่รวมไดโกะ โดยชั้นแรกจะเป็นหุ่นที่ชื่อว่าโปรเทสเซอร์ที่มีขนาดใหญ่กว่ามนุษย์หน่อย แล้วพอสู้ไม่ได้ก็กระโดดเข้าไปประกอบร่างกับหุ่นยนต์ไซส์ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยที่ชื่อว่าเดลิงเกอร์ พอสู้ไม่ได้อีกก็จะกระโดดเข้าไปสู่กลางหน้าอกของหุ่นยนต์ตัวสุดท้ายที่มีชื่อว่ากาบิน มาถึงตรงนี้แล้วคุณผู้ชมก็คงต้องสงสัยอย่างแน่นอนครับว่าอ้าวแล้วไอ้โกเดียนนี่มันอยู่ตรงไหนคำตอบมันก็เหมือนกำปั้นทุบดินนั่นแหละครับ เพราะโกเดียนมันก็คือชื่อของกาบิน หลังจากที่ประกอบร่างครบแล้วยังไงล่ะครับ
Forza, Gordian! Presto, tornate indietro! Ritirata! Lasciate che ci pensi Gerion!
ซึ่งแน่นอนแหละครับที่พวกเขาเป็นการ์ตูนหุ่นยนต์รวมร่างแบบใหม่ทั้งทีของเล่นของเขาก็ทำออกมาง่ายและก็เหมือนกับในเรื่องเป๊ะๆตั้งแต่ออกวางขายครั้งแรกเลยครับและด้วยความที่หุ่นแต่ละตัวมีขนาดที่แตกต่างกันจะใส่ไว้ในกล่องเดียวก็ลำบากในการออกแบบและตัดโฟมให้สามารถบรรจุได้ในกล่องเดียวทางบริษัทของเล่นก็เลยแก้ปัญหาง่ายๆสำหรับเขาแต่ยากลำบากสำหรับพ่อแม่ของเด็กๆในยุคนั้นนั่นก็คือพวกเขาเลือกที่จะทำออกมาเป็นตัวๆแล้วแบ่งขายแยกซะอย่างนั้นเลยครับ
勇まし燃えるゴーディアン、群がる敵へと
ใครที่สนใจก็ลองหาซื้อมาได้นะครับ หาไม่ยากอย่างแน่นอนครับ
窓くた基地の奥深く、怒りの鉄拳悪を打つ。